อืมเห็นแล้วเอ้ยมันยิงสู้เรือผีอยู่
นั่นแหละเราจะไปจัดการมันตอนนั้นแหละ
สวย พร้อมแล้ว ขอย้อยๆไป
ยิงเรือสามด้วยเลยไหมมันเล่นตามหลังอยู่อะ นุ่นเตรียมปะเลย เอาเรือสามด้วยก่อนเลยไหม
เฮ้ยเยอะเกิน
โอ้โอ้ โอ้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 
ไปเรือสามมันเข้าสี่เฟรมฮาร์ดแล้ว
ไม่เล่นอีกแล้ว เอาเอาเรือสามไม่ให้ล่วง
ต้องยิงระยะไกลเอาแล้ววะเพราะว่า เราก็เล่นสองใบมันก็เร็วขนาดนี้ เอาเรือสามให้จม
เฮ้ยเราต้องดับไฟ
ดับไฟก่อน
ดับเดดับเดดับเดนุ่นนุ่นดับก็ได้เพราะนุ่นนุ่นไม่ได้ยิงอยู่แล้วเนี่ยเอาเอาเอ้ยเรือสามใบหักแล้วเรือสามใบหักแล้วเอาเอาให้จม
เดี๋ยวยิงสู้
ต้องฝึกต้องยิงระยะไกลให้โดนแล้วช็อตเนี้ย เพราะว่า พอเราหักเร็วมันก็ได้แค่เนี้ย
โอ้มันมันไม่ถึงว่ะ อันนึงนะ
เอาเรือสามก่อนเนาะกูจะได้หักเอาเลย ไปเลยไปเลยกระสุนมีเป็นร้อยไม่ใช่เหรอ
ถึงมาวะ
แป๊บนึงแป๊บนึงกำลังหันกำลังหัน
ไม่ถึงว่ะกัปตัน งั้นเดี๋ยวยิงเรืออะไรฮะไอ
เฮ้ยเจช่วยช่วยยิงเรือสามก่อนก็ได้
เฟรมฮาร์ดด้านหลัง มันไม่ถึงกัปตันมันไม่ถึง
มันมันจะถึงแล้วนี่ไงกำลังจะหักให้ไงกำลังจะให้แล้ว
มาแล้ว
ตัวไปแล้วนะ
โอเคโอเคโอเค
จัดไป ให้ยิงเลยไหมให้ยิงเลยไหม
ยิง ยิงยิงยิงเลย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  เพราะไอ้บุญดีดตัวไปคุมแล้วต้องยิงแล้วต้องมีคนหนึ่งยิง
ไม่ได้ได้ไม่ทัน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 
ต้องกลับมาวะมันก็
หนึ่งว่าหมดว่ะหมดหมดหมดเติมศูนย์ก่อน
เร็วเร็วต้องกลับมาช่วยกันยิงก่อน
เอ้ากระสุนตรงนี้ใครเอาออกไปหมดเลยเนี่ย
เอาเร็วเร็วยิงจัดการ น่าจะใกล้พอแล้วล่ะรอบเนี้ย
เกินพอเลยครับตัน
เหนื่อยด้วย
สวยเดี๋ยว
สวย
โดนไหมเนี่ย
ไป
เฮ้ยโดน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 
สวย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 
โอ้อันนี้ต่ำไป
เอาให้จมเอาให้จมเอาให้จม มันมีของอยู่มีของอยู่บนเรือนะ
โดนโดน
ใบหน้าเราได้กลางปะวะ
ไม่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 
ไม่ได้กลางไม่ได้กลาง
ขนาดกลางแค่สองใบแม่งยังหักยากเลยวะเนี่ย เรือเฮ่เลยวะเนี่ย
เฮ้ยน่าจะยิงตัดใบเรือว่ะเฮ้ยโดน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 เดี๋ยวเดี๋ยวยิงตัดใบเรือให้
เฮ้ยจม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  จมแล้ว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 
สวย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 
สวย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  ใช้ skin ดำเหรอพี่โอ้ถึงไม่ใช้ skin ดำก็ดำอ่ะจริงเจอเมื่อกี้ไปดำแน่นอนเฮ้ยให้ของของของเห็นไหมนะเห็นไหมนะเจเจข้างหน้าของ
มารอ
เออ
ละ
คอให้
เออเออ
ละละ
เออ
เอาของเรือสามระวังมันขึ้นเรือระวังมันขึ้นเรือดูไว้ดูไว้ เพราะมันยังเหลือคนเห็นคนเห็นคนเห็นคน
มันอยู่บนเรือเล็กมันอยู่บนเรือเล็กมันอยู่บนเรือเล็ก
กูกูเองกูเอง sniper ไมล์โซ
เดี๋ยวกูไปคุมเอง
บุญมันอยู่ในน้ำคนหนึ่งระวัง
กัปตันอีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งมีเรือ
ยิงยิงยิงโดนกูยิงโดนกูยิงโดน ยังไม่โดนวะ กูยิงโดนนั้นหนึ่งอะไอคนคนที่อยู่คนที่อยู่ในน้ำอะ
ไม่ได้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 
มึงตายปะตาย
ตายตายโดนลุมโดนลุมสองสองกระบอกไอ้เหี้ยเอาไม่อยู่
สวยแล้วเวน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอ้เหี้ยยังไงมันก็เหลือแค่เรือเล็กแล้วล่ะทำอะไรไม่ได้แล้ว
ของมันอยู่ไหนแล้ววะเนี่ยเฮ้ยเรือเล็กมันอยู่ไหนแล้วเจบอกหน่อยมองไม่เห็น
เรือเล็กมันใช่ไหม
เออมองไม่เห็นแล้ว
มองไม่เห็นเหมือนกันมันหลบขึ้นหลบขึ้นเฮ้ยเจอเจอเจอน่าจะใช่น่าจะใช่ใช่ใช่กัปตันเจอแล้วซ้ายมือเรา
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว พับใบได้ไหมพับใบได้ไหมพับใบกะ พับเองก็ได้ปะ
พาไปไหนพาไปไหน
มาเอามันจะมากล่องไลฮาร์ด
ไปกลางไปกลางไปกลาง
มันจะมากล่อง Flame Heart
โอ้มันมันนุ่นมันมีอยู่ใบเดียว <laughs> ที่เล่นอยู่ตอนนี้
เอาละละ
กัปตันมันจะมากล่อง Flame Heart ให้ไปยิงดึงมาก่อนเลยนะ
ฆ่ามันฆ่ามันเอาปืนเอาปืนธรรมดาธรรมดายิงให้โดนไม่ก็ปืนใหญ่ยิงแม่งเลย บุญมาเกิดแล้วใช่ไหม
เอา เอาไปหลังไหมจะได้เล่น
ไม่ต้อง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 
เรื่องเลยใช่ไหม
เออไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย
จะเอาของใช่ไหม
ดำน้ำมาอยู่กัปตันมันดำน้ำมาอยู่
ใช่จะเอาของไง มันระวังมันขึ้นเรือระวังมันขึ้นเรือ
ยังยังไม่ถึงยังไม่ถึงมันวนอยู่ตรง Flame Heart กัปตันเห็นยังกัปตันเห็นยัง
เรือผีมาอีกโว้ย
เรือผีมา
โดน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 
หุย
มันจะขึ้นเรือเรามันจะขึ้นเรือเรา
โอ้ อุ้ยแล้วผีว่ะ
หายแล้วนุ่นดับไฟ หวยแล้วแม่งปาไฟมาด้วย
ตายแตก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 
ตายแล้วใช่ไหม อุ้ยไอ้บุญบุญขึ้นเรือคนนึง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 
แตกแล้วแตกแล้ว
กูตายกูตายชุบกูได้ปะ ไม่ได้กูเกิดนะ ขึ้นเรือคนนึงขึ้นขึ้นเรือคนนึง
ชุบได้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 
เอาเอาไม่ทันมันอยู่ไหนวะ
โอ้ยใจมัน
ไม่รู้ให้มันรู้วิน้ำก่อนให้มันรู้วิน้ำปะเรือก่อน
ไปแล้วเพื่อนเจอกันไอ้หนู
เจอละ
ก็เกิดเหมือนกัน
ตาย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 
ไปเล่นไปเลย
สวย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 
มีน้ำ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 
ตายตายตาย ตายยังวะตายแล้ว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  โอ้ย
ได้ไหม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 โอ้โห
ฆ่าได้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 ฆ่าได้
แล่นออกก่อนแล่นก่อนแล่นออกก่อนไปแล่นออกก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึง
แน่นอนก่อนกัปตันแน่นอนก่อน
เออเอาอันนั้นของมันป้าที่จมที่ที่ลอยอยู่อะ
เอาน้ำไปดับไฟเอาน้ำไปดับไฟ
ใช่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 
ใช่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 
ยิงเรือผีเล็กเลยดิ เอามันให้จมเรือผีเล็กอะ
ยิงให้
เฮ้ยมันถอนสมอเรือเราอะ
ใช่ใช่
กูก็ว่าทำไมเลี้ยวไม่ไปวะ
ยิงเรือผีอยู่ กระสุนหมดแล้ว
โอ้เลี้ยวไม่ไปเอาสมอขึ้นก่อนก็ได้มั้ง
วิทน้ำ โอ้ยโอ้ยโอ้ยวิทน้ำพีวิทน้ำพี
เอาสมอขึ้นอยู่
วิทน้ำพีวิทน้ำพี
ได้ได้ได้กำลังไป
ไฟไม่ได้ไหม้แล้วใช่ไหมอุดอุดชั้นล่างอยู่ใช่ไหม
ไม่ได้ไหมไม่ได้ไหมกัปตัน
ต้องหลบ
โอเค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 
เอาขึ้นอยู่เอาขึ้นอยู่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 
แต่ตอนนี้ชั้นกลางเนี่ยรั่วยับยับชั้นล่างยังไม่หมดนะนุ่น
วิทไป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 เดี๋ยวเอาขึ้นให้
เอาชั้นล่างอยู่เอาชั้นล่างอยู่
โอ
โอเคแล้วโอเคแล้ว
้
อุ้ยแม่งเอาขึ้นโคตรดาน โอเคขึ้นแล้วกัปตันขึ้นแล้ว
กูได้ไฮไลท์ไปลงช่องแล้ว
โอเคแล้ว
ไฮไลท์จริงๆ
โอ้ไม่ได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 ้ระยะระยะ
ขึ้นขึ้นยังขึ้นสุดยัง
ขึ้นสุดแล้วกำลังขึ้นสุดแล้ว
โอ้เรือผีซัดซัดกูรัวๆเลยทั้งทั้งผีจริงทั้งผีวิญญาณเลย
ตีไงล่ะเออ
ไฟมาแต่ไม่เป็นไรมีน้ำดับ กระสุนอะไรวะน้า
มีน้ำอยู่มีน้ำอยู่มีน้ำอยู่ใต้ใต้เรือ
วันหนึ่งกัปตันยิงยังไม่ได้ว่ะ
โอ้โอ้กระสุนเต้นกระสุนเต้นอือหือผมได้เต้นเลย
ผมไม่ทิศนี้คือยิงไม่ได้ตัวเลยว่ะกัปตันโอ้โห
โอ้กูโดนกระสุนเต้นติดกันสองรอบไปเร็วไปเร็ว เจยิงมันยิงมันเอาให้จมที่เรือผีเล็กอะ ชิบหายแล้วเรือวิญญาณมาโดน
ยิง โดนโดนโดน
ซวยแล้ว
จะจมแล้ว
เราเนี่ยเราเนี่ยจะจมแล้วเนี่ย
มัน หายทะลุเราไปเลย
ใช่มันมันทะลุเนี่ยแหละมันจะทำ damage กับเรา
แตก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 เรือวิญญาณแตกเอ้ยเหลือ Flame Heart เอ้ยไม่ใช่
ใช่แต่ว่ายิงยิงเรือผีเล็กก่อนก็ได้นะ เรือผีเล็กตอกตอกเรารัวๆเลยเนี่ย
โอ้ยแป้งไอ้เหี้ยชิบหายเอ้ย
โอ้ยโดนเต้นอีกแล้ว
โอ้แม่งลำบากจังวะ
ตอนใหญ่มากไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้โหเรืออยู่ไอ้แป้ง
เฮ้ยมันมันเข้ามาหาว่ะ
โอ้โอ้โอ้วิดน้ำทีวิดน้ำทีวิดน้ำที
เอาเอาให้ยับเลยมันเข้ามาหาก็ ถึงไหนแล้ววะเนี่ย
ยังยังยังไม่พ้นชั้นแรกยังไม่พ้นชั้นแรกจะพ้นแล้วจะพ้น
โอ้โห ไม่ปล่อยไม่
จะพ้นแล้ว
โอ้กระสุนหมดกระสุนหมดเติมก่อนเติมก่อนเติมก่อน
เดี๋ยวไปช่วยวิทย์ก่อนแล้วกันทีนึง
โอ้ยเหี้ยกระสุนตรงนี้อยู่ไหนมั้ง
โอเคแล้วโอเคแล้วไม่เป็นไร
จมแล้วจมแล้วจมแล้วเรือผีจมยังโอ้ยังยัง
ยังยังยัง
กูเกลียดพายุว่ะ
เรือผีจะอ้อมเรา
จมแล้ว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 
โอเคโอเคโอเค
จมไหมจมไหมจมเนาะโอเค
เราไปเอาของจากกล่องวิญญาณก่อน
เราควรยิงอันนี้ก่อนนะ
ยิง Flame Heart ก่อนยิง Flame Heart ก่อน คุณ เอ่ออ่ะไม่เป็นไรก็ได้
ไปยิง ไปยิงไปยิงเลยไปยิงเลยไปยิงเลย
ยิงให้อยู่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 
ไปยิงเลยไปยิงเลย
กูหันสู้โอ้หันไม่ได้ว่ะ โอ้พายุโอเคงั้นหันสวนเลยกันรอไปยิงด้านซ้ายเอาเพราะหันด้านขวาไม่ไหวจริงพายุพายุแรงมาก เนี่ยรอยิงอัดเลยสองสองดอกมึงอะ
รออยู่รออยู่
เออ
แตกไหมกับตันแตกไหม
เออ เราเนี่ยแตกใช่ไหม โอ้แม่งไม่ตายกว่าวะ
ไม่ของเห็นของแล้วเห็นของแล้วเห็นของแล้วซ้ายมือซ้ายมือ
มันไม่ตายโอ้โหหลังเข้าหลังเข้า
โอ้โห
จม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 ซ้ายมือจม ปากไปปากไปปากไป
ของอยู่ซ้ายมือเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไอ้เหี้ยคือถ้าไม่มีพายุอะทุกอย่างจบเลย
เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้ยยิงไม่ได้ โอ้เออเออเออฟ้าผ่า
คือตอนเนี้ย
วิดน้ำทีวิดน้ำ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 
นะคนนึงนะกินก่อนกินก่อน
คือตอนเนี้ยถ้าไม่มีพายุอะทุกอย่างจบเลย
มาช่วย
ยิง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 เก็บของเก็บของก่อนเก็บของก่อน
มาช่วยขนหน่อย กระตุกหายตอนนี้ขนไปขนไปขนไปคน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 
ที่แล้วเสร็จแล้ว
อ่ะ
เฮ้ยเรือพวกมันมาเรือพวกมันมาเรือพวกมันมา
อีกแล้วอ่ะเออว่ะสู้เลยไหม
บูดิ
สู้ต้องสู้ไม่งั้นไม่งั้นไม่ไม่สู้ก็ไม่สู้ก็แพ้
สู้เราก็จม
ไปกลางไปเรือกลางไปเรือ
เตรียมบุตรครับเตรียมบุตร
ไป
โอ้ย
จังเรือหน้าแล้วนะ
กลางเลยกลางไปหน้าเลยกลางไปหน้าเลย
พร้อมกับตันพร้อม
เอาละมันเอาละเตรียมอุดเลยนุ่น นี่กลางแล้วจริงเหรอวะเนี่ยกลางแล้วล่ะ
กลางแล้วแล้ว
รับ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 
ชิบหายก็ยิงไม่ได้แล้วว่ะกูไปให้กูไปเรือมันให้ไหม เฮ้ยเรือเรือ Flame Heart ยิงไอ้นั่นให้อยู่
โอ้
กูเดี๋ยวกูหันกลับไปเอาเรือมันก่อนแป๊บนึง แตกแล้ว
แตกแล้วฮาร์ดแตกฮาร์ดแตก
น้ำแตก
เดี๋ยวเบาใบเรือให้
แล้วก็ไปกลับไปเอาไอ้นั่นแป๊บ
เดี๋ยวเบาใบเรือหน้าให้
อ่า
แป๊บนึงแป๊บนึงกำลังวนกำลังวน โอ้ชนะ Flame Heart
ว้าว
ชนะแล้วเพลงหายเลย
เบาใบเรือหน้าแบบ
โอ้ยพูดมากว่ะกัปตันคนนี้
เบาเรือหน้าให้อยู่
คนไหนวะ คนที่อยู่บนฟ้าเหรอ
อ่ามึงนั่นแหละ
มาแล้วมาแล้วมันจะเข้าปะทะเราแล้ว
เตรียมตัว
ชงมาขนาดนี้แล้ว <laughs> โอ
ไม่มีใครตัดใบเรือหน่อยเหรอ
้ย
ไม่รู้กูไม่ใช่คนยิงไง
ไม่มีไม่มี
โอ้โหมันเอามัน
มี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 
กูก็ตัด
แป๊บแป๊บแป๊บกำลังโหลดกำลังโหลดไม่ได้ไม่ได้
มันตาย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 
ไป ไปยิงมันเจไปยิงมันไม่ต้องส่องไปยิงมันไปยิงมันเลย
ได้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 น่ากลัวเรือเล็ก
เรือเล็กอะไร
กลัวมากลัวเอามันไม่มีเรือเล็กเลยดีกว่านะ
โอ้ยต่อยมีเรือเล็กมันก็ทำอะไรไม่ได้หรอก
ปล่อยมันไปยิงไม่ถึงยิงไม่ถึงยิงไม่ถึง
เออกำลังกำลังขับเข้าใบใบกลางหน่อยใบกลางหน่อยใบกลางหน่อยช่วยช่วยกันกลางใบก่อน
ไม่ถึงแล้วไม่ถึงแล้วไม่ถึงแล้ว ไปกลางใบหน้าครับ โอเคใบหน้าเต็มกำลังแล้วกัปตัน
โอเค ใบกลางด้วยไหมอ่ะหรือไม่ต้องเอาไม่ต้องก็ได้จะถึงยังอ่ะ
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอก
ใกล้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 
โอ้ยยังไงมันก็จมสภาพเนี้ยสู้ไม่ได้หรอก
ไปไปหลังมันหักด้วย
เราต้องสามัคคีกันในเรือก่อนนะ
เอาไปแดกเอาไปแดกหนูเอาไปแดก เฮ้ยกระโดดมาแล้วกระโดดมาแล้วกระโดดมาแล้วไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงขึ้นไม่ทันหรอก
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว ชิบหายแล้ว
ขึ้นมาไหมขึ้นมา
เราเร็วมันนะเดี๋ยวกูหัก
ขึ้นมาไหมขึ้นมาไหมขึ้นมาไหม
กูหักขวาอยู่แป๊บนึง
ไม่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 ได้ไม่ได้
เจไปยิงเจไปเจมยิงหักขวาให้อยู่เจมยิงขวา
ว่ายน้ำอยู่ ตื้นเหรอไม่ใช่ดิ
มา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 
มาระเบิดมาป่ะ
มันขึ้นมามันขึ้นมา
มันขึ้นมาโยโดนโดนนัดนึง ตาย
ตายตายฟรีตายฟรีไม่ได้ทำอะไร
ขอซ้ำมึงสักทีเถอะว่ะแม่
เจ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 มยิงเรือมันเอาเรือมันหายไปไหนวะ
ข้างหลังไง
เรือมันจะจมเรือมันจะจมหลังเราขวาไป
กำลังหันอยู่
มาแล้ว
ยิงแม่งเลย ยิงเลยเรือหนึ่ง
เนี่ยขึ้นมาแล้ว
นี่ไงด้าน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 ซ้ายด้านซ้าย
เรือสามดีกว่า
อันนึงนะโอ้โห
ใกล้ไปกินไม่ได้
กูก็ทำอะไรไม่ได้มันกันใกล้ไปกูขยับเรือออกไม่ได้นอกจากฉีกขวาอ่ะจะฉีกขวาให้แล้วกัน
โอเคโอเคได้ได้น้ำได้น้ำตื้นมาหน่อยละ ไอ้เหี้ยกระสุนหมด
ให้มันซ่อมใบแล้วว่ะกูมันกลับมาแน่เลยเหลือสาม
มามันก็ไม่มีของ อยากไปเอาของเฟรมฮาร์ดก่อน
ก็ใช่ไงกูกำลังจะไปเนี่ยมันอยู่ตรงไหนอะ
ไม่รู้
เอ้ากระสุนทับใบเรือ มันไม่ได้อยู่เกาะนี้ใช่ไหม Flame Heart อะหรือใช่
หมดอีกแล้วหมดอีกแล้วหมดอีกแล้ว
รู้บอกก็ไม่รู้ไม่รู้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ก็เกาะนี้ไม่ใช่หรอวะ
เกาะนี้เหรอ
เกาะนี้ป่าวะ
ใช่ปะวะจำไม่ได้
กระสุนหมดแล้วว่ะตรงกล่อง supply หมดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาไอ้นี่ก่อนรอข้างล่างก่อน อืมเหลือกี่ตัววะเนี่ย
โอ้โอ้โหโอ้โหอุ้ย
ในเรือแม่งมีเป็นสิบอะ
จะชั้นสองแล้วนะจะชั้นสองแล้ว
หายแล้วเดี๋ยวถ้าเรือสามมาซ้ำเราเราซวยนะเนี่ย
เดี๋ยวลงมาวิทย์ก่อน
ชั้นสองแล้วชั้นสองแล้ว
ลงมาวิทย์ก่อนลงมาวิทย์ก่อน
ไปเอาเรือสามก่อนได้ยิงด้านนั้น
โอเค ได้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 เอ้ยตรงนี้มีของ
ด้านขวาด้านขวา โดนฟรีนะเรือสามอะ
เออเออโอ้โห
ออกก่อนแล้วกันพอหักสู้ไม่ทันละ ถ้าจะหักสู้ก็ต้องด้านซ้ายอะ
รอรอด้านนี้เลยรอด้านนี้เลย
เจอทั้งเรือผีทั้งเรือสามเลย
อุ้ยอุ้ย
ไม่ได้
ใครยิงอะไรวะ
กัดเราไม่ปล่อยเหมือนกันนะเนี่ย
มันมันมันเอาฉมวกติด หายแล้ว
มันไม่กัดเราไม่ปล่อยว่ะ
รอรอยิงด้านซ้ายปะ
รอยิงซ้ายอยู่ มันจะไม่ให้เราเก็บของ Flame Heart ด้วยกับตัน
เออไม่เป็นไรก็ยิงมันให้จมอะ
เฮ้ยเจอกล่องนี่ไงนี่ไงของ
เออนี่ไงนี่ไงของ
Flame Heart
ทำไงดีวะ
นู่นนู่นมารอเอามารอเอา
เรือสามตามเราอยู่นะ
วนเอาแม่งไหนเฮียเรือสามนะ
อ่างั้นเดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิง
เฮ้ยใบมันหักใบมันหักใบมันหัก
โอเคงั้นวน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 
มันเอาใบขึ้นแล้ว วนอยู่วนอยู่วนอยู่วนได้แค่นี้นี่กูหักสุดแล้วนะเนี่ยจริงๆนะเนี่ยกูหักสุดแล้วนะเนี่ยมันวนได้แค่นี้ เรือมันเร็วเกินเว้ยเรือเราอะเฮ้ยมันล่อนมาคนหนึ่งมันล่อนมาคนหนึ่ง เห็นละเห็นละ คนเดิมเลยโดนนัดหนึ่งไม่โดนเลยวะ
อย่างน้อยยืนยันไอ้กล่องของเรือสุดท้ายได้แล้ว
อ้าว เรือผีเก็บใบเรือพวกแม่ง เก็บของดีกว่า
ของอยู่ไหนอะ
ไปเก็บเรือผีไป
แถวๆนี้แถวๆนี้แถวๆนี้เลย
โอ้เรือผีเองกูสายยิงมาหาเราเนอะ
เอ้ยอย่าไปเก็บดีทีมา
ไม่เอออย่าเก็บ ที เอ็น ที มานะ มันเอาไปเรือขึ้นแล้ววะ ยิงมันก่อนเลยก็ได้มั้งมีเรือผีช่วยอะ ยิงเรือมันหน่อยเจ๊เอาเลย
ได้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 
เอาเรือแม่งก่อนนั่นแหละ
โอ้โอ้ตามไปตามไปตามไป โดน
โอ้เรือแม่งเละอะตอนเนี้ยบอกเลย มันเอาสไนสองกู
แต่เรือผีมาเทียบเทียบมานี่ละเดี๋ยวยิงเรือผีให้
ยิงยิงเรือมันก่อนเจยิงเรือมันก่อนก็ได้
เฮ้ยมันมามันมามันมา
เฮ้ยมันมามันมามันมา
เออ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 อือ บล็อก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 ให้นู่นไงเนี่ยแหละ
ฟันหลังฟันหลังตายตาย
โอเคตาย
ฮิวเลือดฮิวเลือดกันฮิวเลือดกันฮิวเลือดกัน มันจมแล้วมันจมแล้วมันจมแล้ว
หากิน
ครับจมน้ำจมน้ำจมน้ำ
เรือผีแซะกูอีกฮิวเลือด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 กัน
หิวแล้วหิวแล้วหิวแล้ว
หาหาที่กินอยู่หาที่กินอยู่
เฮ้ยมันมามันมา
ตายตายตายนี่มึงยิงโดนมันสามสิบสี่สิบนัดแล้วนะเนี่ย
เจอ ย้อน โดนเยอะมาก
จบละ
เนี่ยโดนทุกรอบเลย
จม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 
จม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 พอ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 หยุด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 
โอเคพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เก็บของเก็บของเก็บของแล้ว
แล้วไงเจอของแล้วมา
เออเห็นแล้วเห็นแล้วกำลังกำลังหันให้กำลังหันให้
มาเก็บอันนี้ก่อน
สองคนไม่ต้องขึ้นมาไปหน้าเรือเลย
ไม่ต้องขึ้นมาไม่ต้องขึ้นมาไปหน้าเรือเลยเดี๋ยวย้อนไปให้
เราเสียเวลาเนี่ย
เอานี่
ไม่ให้หยุดหมดอ่ะ
บุญ กูว่าทำไอเนี่ยจนจนทั้งเวลจนทั้งตังเลยมึงดูเวลได้อยู่อ่ะอิงหนึ่งเลยหายไปกี่สิบชิ้นแล้วนะ
แทบไม่ได้อะไร
โอ้แล้วมันนานมากเลยนะเราจะจบเลย
แทบไม่ได้อะไรเลย มันคุ้มจริงไหมเนี่ย Flame Heart
ไปตีกระโหลกบอสต่อปะล่ะ
เฮ้ย
เรามีกระโหลกแดงอยู่อะ
ไอ้นี่เลย
กะโหลกแดงนี่ต้องอัญเชิญปะ
ลาวาไปเลย
ใช่กระโหลกกันเทินอะจะไปปะล่ะ
เออเอ้ยกะโหลกบอสรวยเจกะโหลกบอสรวยเหมือนลาวาเลย
จัดไป
ไปตีกะโหลกบอสสรุปคือไอ้
เผื่อแม่งรวยกว่านี้อีก